ก็ได้ฟังธรรมะที่เป็นคำพูดจากของพระพุทธเจ้าจริงๆอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หาฟังธรรมก็ไม่ได้หาง่ายๆ แล้วท่านก็พูดฟังเข้าใจง่าย แล้วก็มาจาก พุทธวจนะของพระพุทธเจ้าจริงๆอะค่ะ
แล้วเรา มาครั้งที่ 2 แล้วนี่มีอะไรพัฒนาหรือว่าประทับใจมากกว่าครั้งที่แรกเปล่า
ก็จะคล้ายกันนะคะ ทั้งสองครั้งเท่าที่หนูฟังมา แต่ว่าครั้งนี้เหมือนจะสั้นแล้วก็ฟังง่ายกว่าเหมือนคราวที่แล้ว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะยาวกว่านี้หรือแบบมีเรื่องอะไรที่ เยอะเยอะกว่านี้อะค่ะ แต่ว่าถ้าแบบฟังประมาณนี้ก็โอเคแล้วในความรู้สึกของ
แล้วชอบบรรยากาศแบบนี้ไหมคะ
ชอบค่ะ เพราะมันไม่อับ
บ้าน
ใช่ดีกว่า ในบ้านมันดูเป็นกรอบมันดูแคบ แต่อย่างนี้มันดูแบบ ดูดีกว่านิดนึงสบายๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็โอเคครับดีมากดีมาก
เป็นการนำธรรมะเข้ามาใกล้ตัว
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเกิดมีครั้งต่อไปจะมาไหมคะ
ถ้ามีโอกาส
<laughs>
ถ้ามีโอกาสครับ
นะคะ
ครับ
ก็ดีค่ะ อันนี้ได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ
กันเพราะว่า แบบว่านานๆได้มาทีหนึ่งอย่างนี้ก็ดี
มีพระมาใกล้ๆอันนี้แล้วที่ฟังท่านพูดมาเราได้อะไร
จ้ะ ก็มันก็ดีอะนะฟังแล้วมันก็เข้าใจบ้าง
เข้าใจง่าย
ได้วิธีจะเอาไปปฏิบัตินะคะ ในการนั่งสมาธิเพราะปกตินั่งสมาธิแล้วนั่งไม่ค่อยได้ ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มนั่งยังไง อันนี้ก็พอเข้าใจแล้ว ทางแก้ปัญหาของเราเนี่ยต้องทำยังไง ท่านก็สอนว่าให้นั่งสมาธิ ก็
ถ้าเรียกว่าได้ข้อคิดดีๆไป
ใช่ค่ะจ้ะขอบคุณมากเลยนะคะที่มีให้โอกาสได้มา ทางนี้ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกดีมากนะคะที่ได้มาฟังธรรมะ จากท่านคึกฤทธิ์ค่ะเคยฟังท่านมาบ้างแล้ว เคยไปที่วัดนาป่าพงค่ะ
แล้วเคยร่วมกิจกรรมแบบนี้บ้างไหมคะแบบเปิดบ้านธรรมะที่มาฟังธรรมะในบ้าน
ไม่เคยค่ะไม่เคยรู้สึกประทับใจรู้สึกว่าดีค่ะ ดีค่ะ
ผมว่ามันก็ทำให้คนใจเย็น ทำให้คนใจเย็นขึ้นเยอะ แล้วก็ น่าจะหันกลับมาพึ่งตัวเองได้มากกว่า คือ น่าจะเป็นสายตรงมากกว่า ลักษณะ ในการพูดในการตอบคำถามก็คือการช่วยตัวเอง ไม่ต้องไปพึ่งสิ่งรอบข้าง
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ เจ้าของบ้านได้เชิญมา แล้วก็รู้สึกการฟังธรรมะครั้งนี้สบายใจ รู้สึก ดีใจค่ะที่ได้มาฟัง ก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ อย่างเช่น การ ไปฝึกจิตนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ ก็คิดว่าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอยู่
โอ้ยปลื้มใจมากๆค่ะ
ขนาด ค่ะ
ค่ะดีใจค่ะ
ดีใจนะคะ
ค่ะ
เต็มที่เลยงานนี้
เต็มที่เลยภูมิใจ
<laughs> แล้วก็ถ้ามีครั้งหน้าก็เต็มที่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะทุกครั้งค่ะ
ค่ะทีนี้คุณยายจะฝากข้อคิดอะไรถึงคนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้บ้างคะ
ก็ คือปลื้มใจที่ว่ามีคนศรัทธา ว่าเพราะเดี๋ยวนี้ ศาสนามันห่างไปเนาะ ก็ดีใจที่ว่ามันมีคนมาร่วมงานกันมาก
เห็นมาเยอะเยอะกว่าครั้งที่แล้ว
เย็นมา ใช่
นะคะ